ที่ยอดเขาควายยามค่ำคืน หมอกขาวฟุ้งปกคลุมไปทั่วทั้งป่า ราวกับมีม่านตาข่ายบางเบาที่คอยปิดบังความเร้นลับของผืนป่าแห่งนี้เอาไว้ หมอผีใหญ่ประจำหมู่บ้านคนหนึ่งที่ใครๆต่างก็รู้จักกันในนาม จอมคาถา ได้รับการท้าทายจากเหล่าลูกศิษย์และลูกน้องของเขา ให้ไปลองวิชาที่ภูเขาควาย จอมคาถาตกลงรับคำท้าและเดินทางขึ้นไปที่ภูเขาควายในยามค่ำคืน แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือการที่เขาได้ไปพบกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่กำลังทำสมาธิอยู่ไม่ไกลจากที่ที่เขาตั้งใจจะไปทำพิธีลองของ จอมคาถามองด้วยความแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากนัก เขารวบรวมสมาธิและเริ่มร่ายมนต์เพื่อปลุกวิญญาณอาถรรพ์ที่เชื่อกันว่าเฝ้าอยู่ที่นั่น แต่ไม่ว่าเขาจะร่ายมนต์ไปกี่ครั้ง หรือใช้คาถาไหนก็ไม่เป็นผล พระธุดงค์ลืมตาขึ้นมองไปยังจอมคาถาอย่างใจเย็น และกล่าวขึ้นว่า การใช้เวทมนต์เพื่อต้องการจะเอาชนะธรรมชาตินั้นเป็นเรื่องไร้สาระ จอมคาถาได้ยินดังนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างไม่เกรงกลัว และกล่าวว่า พระอย่างท่านจะมารู้เรื่องอะไร ทันใดนั้นเอง พายุหมุนที่ทรงพลังได้พัดกระหน่ำไปทั่วบริเวณนั้น ราวกับว่าสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลอย่างยาวนาน จอมคาถาตกใจจนลนลาน จนไม่สามารถร่ายมนต์ได้อีกต่อไป แต่พระธุดงค์กลับยังคงนั่งนิ่งเฉยในท่าทำสมาธิไม่สะทกสะท้าน ในขณะที่พายุกำลังถาโถมเข้าหาพระธุดงค์ ร่างของพระธุดงค์กลับมีแสงสีทอง อร่ามเรืองรองขึ้นมาล้อมรอบตัว แสงนั้นสว่างจ้าจนทำให้จอมคาถาและเหล่าลูกน้องของเขา รู้สึกถึงความสงบและละวาง เมื่อพายุสงบลงทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบเงียบ แสงสีทองของพระธุดงค์ค่อยๆจางหายไป และพระธุดงค์ก็ยังคงนั่งอยู่ในท่าเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จอมคาถามองไปยังพระธุดงค์ด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากเดิม เขาเดินเข้าไปหาพระธุดงค์และคุกเข่าลงอย่างนอบน้อมพร้อมกับกล่าวว่า วิชาของท่านเหนือกว่าข้าข้ายอมแพ้แล้ว พระธุดงค์ไม่ได้ตอบอะไรเพียงแต่ยิ้มอย่างอ่อนโยน จอมคาถาตระหนักได้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากเวทมนต์